สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพันเทพ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง mulan สองพันยี่สิบ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเนื้อหาสปอยเกือบทั้งหมด หากใครที่ยังไม่ดูหนังเรื่องนี้หรือไม่อยากฟังผลสปอย ปิดออกไปได้เลยนะครับ เริ่มต้นเรื่อง mulan เป็นเด็กสาวที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์โดยมีพลังลมปราณที่แข็งแกร่งแต่พรสวรรค์ที่เธอได้มา เธอต้องเก็บซ่อนมันไว้ เพราะพลังนี้เหมาะสมกับผู้ชาย ไม่ได้มีไว้สำหรับเพศหญิงตามความเชื่อของชาวจีน เย็นวันหนึ่งในขณะที่เด็กน้อย mulan กำลังวิ่งไล่ไก่ต้อนเพื่อให้เข้าเล้า แต่ไก่กลับวิ่งหนี mulan ก็ได้วิ่งตามและพลาดทำรูปปั้นนกฟีนิกซ์จนปีกหัก และไก่ก็ได้บินหนีขึ้นไปบนหลังคา mulan ได้กระโดดขึ้นไปบนหลังคาเพื่อไล่ไก่เพื่อให้มาเข้าเล้า แต่เมื่อผู้คนในชุมชนเห็นเช่นนั้น ต่างก็พากันนินทาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ mulan ทำเพราะดูดื้อและซนเกินไป เพราะ mulan นั้นเป็นเด็กหญิงไม่สมควรทำแบบนั้น จากนั้น mulan ได้พลาดตกลงมาจากหลังคา แต่ mulan ก็สามารถใช้วิชาลมปราณที่พ่อเขาได้สอนไว้ ให้ลงพื้นได้อย่างสวยงาม แต่ชาวบ้านต่างไม่เห็นด้วย ทำให้พ่อของเขาเสียหน้าและเดินจากไป ตกมาตอนดึกขณะที่ mulan กำลังนั่งหวีผมให้น้องสาวอยู่นั้น แม่ของเขาได้คุยกับพ่อของ mulan ถึงเรื่องราววีรกรรมต่างๆที่ mulan ได้สร้างปัญหาเอาไว้ทำให้ mulan เองเมื่อได้ยินรู้สึกน้อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้น mulan ก็ได้เดินออกมาซ่อมปีกนกฟีนิกซ์ที่ได้ทำหักไว้เมื่อตอนเย็น พ่อของเขาก็ได้ตามออกมาและพูดกับลูกสาวว่า อีกไม่นานเจ้าจะต้องโตเป็นสาว เจ้าจำเป็นต้องปิดบังพรสวรรค์ที่เจ้ามีอยู่ ที่พ่อพูดเพื่อปกป้องเจ้า และเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ต้องนำเกียรติยศมาสู่วงตระกูล เจ้าคิดว่าเจ้าจะทำได้หรือไม่ ตัดภาพมาที่ทะเลทราย พ่อค้าคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ท่ามกลางทะเลทราย นางแม่มดเซียนเหนียงก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และได้เดินเข้าไปสิงร่างพ่อค้าคนนั้น จากนั้นก็เข้าไปในเมืองเพื่อทำตามแผนร้ายของบริขาร จากนั้นไม่นานบริขารพร้อมลูกสมุนก็ได้ปลุกโจมตีชาวเมืองและทหาร โดยบริขารมีวิชาตัวเบาที่ปีนข้ามกำแพงได้อย่างง่ายดาย และได้สังหารทหารและชาวเมือง จากนั้นแม่มดเซียนเหนียงก็ได้สิงร่างทหารคนหนึ่งเพื่อลักลอบเข้าไปในวังหาฮ่องเต้เพื่อสืบข่าวและแกล้งข่าวเพื่อให้ฮ่องเต้รู้ว่าเมืองต่างๆถูกบริขารและลูกสมุนพร้อมแม่มดยึดเมืองต่างๆใกล้หมดแล้วฮ่องเต้จึงได้มีรับสั่งให้เกณฑ์ผู้ชายทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนเพื่อมาเป็นทหารสำหรับออกศึกในครั้งนี้ ในขณะเดียวกันที่หมู่บ้านของ mulan mulan ซึ่งได้โตเป็นสาวต้องทำหน้าที่ออกเรือนหรือหาสามีเพื่อให้ตระกูลมีชื่อเสียงและต้องฝึกความเป็นกุลสตรีเพราะ mulan มีนิสัยห้าวหาญเหมือนผู้ชาย จากนั้น mulan ก็ได้แต่งตัวสวยพร้อมแม่และน้องสาวเพื่อไปหาแม่สื่อเพื่อฝึกความเป็นกุลสตรีและหาคู่ระหว่างฝึกรินน้ำชาอยู่นั้นแมงมุมตัวหนึ่งก็ได้วิ่งเข้ามาข้างกาน้ำชาทำให้ mulan ต้องเอากาน้ำชามาตั้งทับไว้เพื่อไม่ให้แมงมุมวิ่งไปหาน้องสาวเพราะน้องสาวเป็นคนที่กลัวแมงมุมมากตั้งแต่เด็ก แต่แม่สื่อได้บอกให้ mulan ย้ายกาน้ำชากลับมาไว้ที่กลางโต๊ะเหมือนเดิม พอย้ายกาน้ำชาออกมาไว้ที่กลางโต๊ะ แมงมุมก็ได้กระโดดเข้าไปหาน้องสาวและแม่สื่อทำให้ต่างคนต่างวิ่งหนีและทำให้ถ้วยและกาน้ำชาแตกจนหมดทำให้ mulan ไม่ผ่านการทดสอบในครั้งนี้และในตอนนั้นเองเหล่าทหารจากเมืองหลวงก็ได้มาถึงที่หมู่บ้านเพื่อเกณฑ์ผู้ชายแต่ละบ้านเพื่อไปเป็นทหารเมื่อถึงครอบครัวของสกุลหัวหรือบ้านของ mulan พ่อของ mulan ก็ได้อาสาไปเป็นทหารเนื่องจากครอบครัวนี้ไม่มีลูกชายเลยทั้งที่พ่อของ mulan นั้นขากระเพกและชรามากแล้ว แต่เพื่อรักษาชื่อเสียงของวงตระกูลพ่อจึงจำเป็นต้องอาสาไปเป็นทหารในครั้งนี้ตกดึกมา mulan ได้ขโมยดาบชุดเกราะและหมายทหารของพ่อเพื่อหนีไปเป็นทหารแทนพ่อและได้ออกจากบ้านไป ตื่นเช้ามาพ่อของ mulan ก็ตกใจเพราะลูกสาวได้หายไปพร้อมดาบประจำตระกูล พ่อเขารู้แล้วว่าลูกสาวได้หนีไปเป็นทหารแทนพ่อพ่อจึงทำได้แค่ภาวนาสวดมนต์ขอพรจากเทพนกฟินิกซ์ที่คอยปกปักรักษาเขามาตลอดเพื่อให้ดูแลรักษาบุตรสาวของเขาด้วย ตัดฉากมาที่ mulan กำลังเดินทางและได้หยุดพักและเหมือนจะหลงทางก็ได้มีนกฟีนิกซ์ปรากฏตัวขึ้นทำให้เขารู้สึกดีใจและตามนกออกไปจนถึงค่ายทหาร เมื่อไปถึงค่ายทหาร mulan ก็ได้ปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่อเข้าไปในค่าย และได้มีเรื่องกับนายทหารคนหนึ่งจนถึงกับได้ชักดาบออกมาชี้หน้ากันเลยทีเดียวเมื่อแม่ทัพหังได้เห็นเหตุการณ์ก็ได้เข้ามาห้ามและห้ามทหารของเขานั้นทะเลาะกันเองจากนั้นแม่ทัพถังได้สังเกตเห็นดาบที่ mulan ถืออยู่สลักคำว่าภักดีกล้าหาญซื่อสัตย์เมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็รู้ได้เลยว่า mulan มาจากสกุลหัวเพราะเขาเคยออกรบกับพ่อของ mulan มาแล้วจึงได้ถาม mulan ว่าเจ้าชื่ออะไรแต่ mulan ก็ได้ตอบเขาว่าข้าชื่อฮัวจวินครับ จากนั้น mulan ก็ได้พักรวมอยู่กับผู้ชายและเผชิญกับความสกปรกของผู้ชายและเธอไม่กล้าที่จะอาบน้ำเพราะเธอกลัวความลับจะหลุดออกไปจนทำให้ตัวของเขานั้นเหม็นมากอีกทั้งต้องฝึกหนักมากรวมทั้งหาบน้ำขึ้นสู่ภูเขาสูง และอยู่มาวันหนึ่งขณะทำการฝึกเขาได้มีเรื่องกับฮวงหุยและได้ประลองฝีมือกันจน mulan นั้นเผลอแสดงความสามารถของเขาออกมา ในตอนนั้นเองแม่ทัพถังได้มาเห็นฝีมือของ mulan และรู้สึกแปลกใจมากจึงได้เรียก mulan ไปพบและได้บอกกับ mulan ว่าเจ้าฝีมือดีขนาดนี้ทำไมไม่ดึงมันออกมาใช้เจ้าปกปิดมันเอาไว้ทำไม mulan เลยตอบว่าข้าไม่รู้ หลังจากนั้น mulan ก็ได้กลับมาที่ค่ายพักเพื่อนๆต่างก็พากันตามมาแสดงความดีใจกับ mulan ที่เห็นฝีมือของ mulan นั้นดีมาก แต่พวกเขากลับได้กลิ่นเหม็นจากตัวของ mulan เลยได้ไล่ mulan ไปอาบน้ำตกดึกมา mulan ได้แอบออกไปอาบน้ำแต่ฮวงฮุยก็ได้ตามออกมาอาบน้ำเหมือนกันโดยความที่ฮวงฮุยได้เริ่มชอบในตัวของฮัวจวินหรือ mulan จึงได้พยายามขออาบน้ำด้วยแต่ mulan ได้ไล่เขาหนีไปซึ่งตอนนี้ความลับเกือบแตกไปแล้วตัดมาที่วันจะออกรบจริงกับบริขารทุกคนในกองทัพต่างมีความกลัวไม่พร้อมกับการรบในครั้งนี้แต่ฮัวจวินหรือ mulan เองก็ได้พูดปลอบใจเพื่อนๆและให้สัญญาว่าเขาจะดูแลทุกๆคนและทุกๆคนจะช่วยเหลือกัน วันรุ่งขึ้นทุกคนต้องออกไปรบกับบริขาร แต่บริขารมีฝีมือเหนือกว่ากองทัพหลวงอยู่มาก เหล่าบริขารได้ล่อ mulan วิ่งตามไปในหุบเขาน้ำแข็ง จนมาเจอกับนางแม่มดเซียนเหนียง จากนั้นก็ได้ทำการต่อสู้กัน แต่ mulan นั้นไม่สามารถสู้กับแม่มดเซียนเหนียงได้ แม่มดเซียนเหนียงได้พยายามถาม mulan ว่า เจ้าเป็นใคร แต่ mulan ก็ตอบว่าข้าคือทหารขององค์จักรพรรดิ ข้าชื่อฮัวจวิน เมื่อเซียนเหนียงได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจ เพราะเซียนเหนียงนั้นรู้อยู่แล้วว่าฮัวจวินนั้นไม่ใช่ชื่อของ mulan และ mulan นั้นเป็นผู้หญิง แต่แม่มดเซียนเหนียงก็ได้พยายามถามอยู่หลายครั้ง mulan ก็ได้ตอบอยู่เหมือนเดิมทุกๆครั้ง แม่มดเซียนเหนียงจึงได้ทำการสังหาร mulan โดยใช้ดาวกระจายปักเข้าไปที่อกของ mulan กระเด็นลอยออกไปไกลจนสลบ จนเซียนเหนียงนั้นคิดว่า mulan นั้นตายไปแล้ว ตัดฉากมาที่กองทัพหลวงและเหล่าทัพบริขารกำลังสู้กัน กองทัพหลวงกำลังจะพ่ายแพ้สงครามให้กับบริขาร mulan ที่ยังไม่ตายก็ได้ขี่ม้ากลับมาช่วยทุกๆคน โดยเขาได้ทำการเอาหมวกของทหารไปวางไว้ตามโขดหินต่างๆ เพื่อทำให้ดูเหมือนว่ามีทหารจำนวนหนึ่งกำลังแอบซุ่มอยู่ จากนั้นบริขารก็ได้ถูก mulan ยิงด้วยธนูตายไปหลายคน เหล่าบริขารสังเกตเห็นว่ามีทหารแอบซุ่มอยู่ตามด้านหลัง จึงได้ทำการยิงกลับและยิงลูกไฟยักษ์ใส่ ทำให้ลูกไฟนั้นไปโดนหิมะจำนวนมหาศาลถล่มลงมา จนให้ทุกคนนั้นต่างวิ่งหนีและทำให้ทัพหลวงชนะในที่สุด จากนั้นทุกคนก็ได้ลุกขึ้นและถามหาฮัวจวินหรือ mulan แต่ mulan นั้นได้เปิดเผยตัวจริงว่าตัวเองนั้นเป็นผู้หญิง เพราะ mulan นั้นไม่อยากปกปิดทุกคนและอยากให้ทุกคนยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เพราะการปกปิดนี้ทำให้เขาไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้อย่างเต็มที่ เมื่อทุกคนเห็นฮัวจวิน ต่างก็พากันตกใจเพราะไม่คิดว่าเขาจะเป็นผู้หญิง ซึ่งโทษทัณฑ์ของการปลอมตัวเป็นชายเข้ามาเป็นทหารนั้น มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต แต่แม่ทัพถังก็ได้ไล่ mulan ออกจากกองทัพไปและห้ามกลับมาอีก ไม่เช่นนั้น mulan จะถูกประหารโดยทันที mulan ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็หนีออกมา จากนั้นแม่มดเซียนเหนียงก็ได้ตามมาเจอ mulan และก็ได้พูดกับ mulan ว่า เจ้าก็เหมือนกับข้า ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครยอมรับในสิ่งที่เจ้าเป็น และเจ้าจะไม่มีที่ยืนในสังคม mulan ก็ได้ตอบกลับไปว่า ข้าไม่เหมือนกับเจ้า ข้าต่อสู้เพื่อประเทศชาติและปกป้องครอบครัว แม่มดเซียนเหนียงเองก็ได้บอกกับ mulan ว่า ข้าเป็นแค่นกต่อ จริงๆแล้วพวกกองทัพบริขารกำลังไปที่เมืองหลวงเพื่อสังหารฮ่องเต้ จากนั้นเซียนเหนียงเองก็จากไป mulan จึงรีบควบม้าเร็วมาแจ้งข่าวกับแม่ทัพถัง แต่แม่ทัพถังยังโกรธและยังไม่เชื่อใจกับสิ่งที่ mulan บอก แต่เพื่อนๆทหารของ mulan รวมทั้งฮวงหุย ต่างพากันเชื่อใจและไว้ใจในตัวของ mulan จึงทำให้แม่ทัพถังใจอ่อน และยอมให้ mulan นำทัพเล็กๆไปสู่เมืองหลวง เพื่อสกัดกั้นการสังหารของบริขารในครั้งนี้ ตัดมาที่เมืองหลวง เหล่าบริขารได้บุกยึดและสังหารทหารในเมืองหลวง แม่มดเซียนเหนียงได้แปลงร่างเป็นนกอินทรีเพื่อเข้าไปหาขุนนาง จากนั้นก็เข้าสิงร่างขุนนาง หลอกให้ฮ่องเต้ออกไปท้าพลองกับบริขารที่จัตุรัสนอกเมือง และบัญชาการให้ทหารออกจากตัวเมืองทั้งหมด แล้วเมืองก็ถูกปิด พวกบริขารก็ได้เข้าโจมตีทหาร แต่ mulan และเหล่าทหารก็ได้เข้ามาทัน และได้ทำการต่อสู้กัน mulan ได้รับการคุ้มครองจากเหล่าเพื่อนๆและแม่ทัพถัง เพื่อเข้าไปตามหาองค์ฮ่องเต้ แต่เมื่อ mulan เข้ามาตรงที่ฮ่องเต้ประทับอยู่ กลับไม่เจอองค์ฮ่องเต้ เจอแต่แม่มดเซียนเหนียงที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ mulan ได้ถามกับเซียนเหนียงว่าองค์ฮ่องเต้ได้หายไปไหน เซียนเหนียงก็ไม่ยอมตอบ mulan mulan เลยพยายามกล่อมเซียนเหนียงว่า เจ้ายังกลับตัวกลับใจได้นะ ข้าพิสูจน์ให้เจ้าเห็นแล้วว่า ผู้หญิงอย่างเราก็มีคนยอมรับและเห็นค่าในตัวเรา เซียนเหนียงได้ฟังจึงใจอ่อนและบินนำ mulan ไปหาองค์ฮ่องเต้ที่โดนจับอยู่นอกเมือง mulan ก็ได้ปีนหลังคาและวิ่งกระโดดไล่ตามนกเซียนเหนียงไป เมื่อเซียนเหนียงไปถึงตรงที่ฮ่องเต้ถูกจับตัวอยู่ บริขารได้ถามว่า เจ้ามาที่นี่ทำไม เจ้ามันแค่ทาสรับใช้ข้า เซียนเหนียงเลยตอบกลับไปว่า ทัพของเราเจอการต่อต้านอย่างรุนแรงของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีวิชาร้ายกาจมากจนข้าสู้ไม่ได้ จากนั้น mulan ก็ได้วิ่งเข้ามายังอาคารก่อสร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จ บริขารมองเห็น mulan จึงได้ถามเซียนเหนียงว่า เจ้านำมันมาหาข้าหรือทำให้บริขารโกรธมาก และได้ยิงลูกธนูลงไปหา mulan เพื่อที่จะสังหาร mulan แต่เซียนเหนียงเองได้แปลงร่างเป็นนกอินทรีได้บินเข้ามาขวางลูกธนูเอาไว้จนถึงแก่ความตาย และได้บอกกับ mulan ว่า จงทำหน้าที่ของเจ้าให้สำเร็จ จากนั้น mulan ก็ได้ขึ้นมาต่อสู้กับบริขารด้านบนอาคารก่อสร้าง ซึ่งฮ่องเต้ได้ถูกจับมัดไว้ด้านบนเพื่อที่จะฆ่าให้ตายทั้งเป็น ระหว่างการต่อสู้ mulan ได้พลาดท่าทำดาบหล่นลงไปยังเตาเผาด้านล่าง ทำให้ดาบประจำตระกูลของเขานั้นหลอมละลายไป mulan รู้สึกเสียใจและสิ้นหวังที่เสียดาบไป จากนั้นฮ่องเต้ก็ได้พูดว่า เจ้าคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ลุกคืนชีพเหมือนนกฟินิกซ์ จากนั้น mulan ก็ได้ลุกขึ้นต่อสู้กับบริขารต่อ โดยต่อสู้บนเสาไม้ที่ผูกไว้กับเชือกเพียงเส้นเดียว จากนั้น mulan ได้ทำการตัดเชือก ทำให้บริขารนั้นตกลงไปด้านล่างได้รับบาดเจ็บ mulan จึงได้เข้าช่วยแก้มัดให้กับฮ่องเต้ แต่บริขารที่ยังไม่ตาย ได้ใช้ธนูยิงขึ้นมาเพื่อจะสังหารฮ่องเต้ แต่ฮ่องเต้ก็สามารถจับลูกธนูนั้นไว้ได้ และโยนลูกธนูนั้นขึ้นฟ้า mulan ได้ทำการเตะลูกธนูพุ่งลงไปเสียบบริขารจนถึงแก่ความตาย จากนั้น mulan ก็คุกเข่าคำนับองค์ฮ่องเต้และช่วยฮ่องเต้เอาไว้ได้สำเร็จ ฮ่องเต้เลยถาม mulan ว่า เจ้าชื่ออะไร จากนั้นทั้งเมืองก็ได้ทำการเฉลิมฉลองแด่ชัยชนะในครั้งนี้ ฮ่องเต้เองก็ได้แต่งตั้งให้ mulan เป็นแม่ทัพองครักษ์สูงสุด แต่ mulan ยังไม่ยอมรับตำแหน่ง เพราะยังรู้สึกผิดและทำดาบประจำตระกูลหายไปอีกด้วย เลยขอกลับไปบ้านหาพ่อแม่และน้อง mulan ก็ได้กลับมาถึงที่หมู่บ้าน เมื่อแม่และน้องสาวเห็นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ได้วิ่งเข้ามาโอบกอด mulan และพ่อของ mulan ก็ได้เดินเข้ามาหา mulan เห็นพ่อก็รู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำไว้ และยอมรับว่าทำดาบของพ่อนั้นหายไป แต่พ่อของ mulan นั้นไม่ได้โกรธ และยังได้พูดอีกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตพ่อนั้นคือลูกสาวของพ่อ พ่อขอโทษที่พ่อเพิ่งมองเห็นความเป็นนักรบโดยแท้ในตัวของเจ้า จากนั้นก็มีเหล่าทหารพร้อมแม่ทัพถังเดินเข้ามาในหมู่บ้าน พ่อของ mulan เห็นจึงได้เดินออกมาขวางไว้และพูดว่า ข้าต้องขอโทษกับสิ่งที่ลูกสาวของข้าได้ทำไว้ แต่ถ้าจะเอาตัวลูกสาวข้าไป ท่านต้องข้ามศพข้าไปก่อน แม่ทัพถังได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะแล้วก็พูดว่าสหายข้าเราพูดกันดีๆก็ได้นะ จากนั้นทหารองครักษ์ก็ได้บอกแก่ทุกคนว่า mulan ได้นำเกียรติยศและชื่อเสียงมาสู่หมู่บ้านและครอบครัวของเจ้า mulan เป็นนักรบที่เก่งกาจและได้ช่วยราชสำนักเอาไว้ได้ พ่อของ mulan และทุกๆคนได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจที่ mulan ได้ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าผู้หญิงก็สามารถเป็นนักรบได้ องครักษ์ได้นำดาบออกมามอบให้กับ mulan ซึ่งเป็นของพระราชทานจากฮ่องเต้ mulan รู้สึกดีใจมากและได้เปิดดาบนั้นออกดู และที่ดาบนั้นได้สลักตัวอักษรไว้ว่า ภักดี กล้าหาญ ซื่อสัตย์ และมีเพิ่มมาอีกหนึ่งคำคือคำว่า กตัญญู แล้วองครักษ์ก็ได้ยังบอกอีกว่า องค์ฮ่องเต้ยังรอการตัดสินใจของเจ้าอยู่นะ เรื่องที่จะแต่งตั้งเจ้าเป็นแม่ทัพองครักษ์สูงสุด จากนั้น mulan ก็ได้มองขึ้นไปบนฟ้า เจอนกฟีนิกซ์ที่บินอยู่ข้างบน แล้วหนังก็จบไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง mulan สองพันยี่สิบ นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ